สวัสดีครับคนทำกิน Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการทำเครื่องดื่มกาแฟสดอเมริกาโน่เย็นนะครับ ซึ่งเป็นเมนูง่ายๆเหมาะสำหรับท่านที่ต้องการ ควบคุมน้ำหนักไม่ชอบทานนมหรือว่าน้ำครีมเทียมนะครับ วิธีการทำไม่ยากนะครับก็เหมือนการทำกาแฟสดทั่วไปนะครับ เราก็เริ่มจากการบดเมล็ดกาแฟนะครับ แล้วก็ อัดเมล็ดกาแฟตามปกตินะครับตาม ปริมาณเม็ดกาแฟที่ทำเมนูเย็นนะครับ หลังจากนั้นก็กลั่นน้ำเอสเปรสโซ่นะครับ ตามปกตินะครับเพียงแต่ว่าการทำเมนูอเมริกาโน่เย็นเนี่ย จะต้องใช้น้ำเอสเปรสโซ่เยอะนิดนึงนะครับ ก็กลั่นน้ำกาแฟที่160 ml นะครับ แล้วก็เติมน้ำตาลทรายนะครับ1ช้อนโต๊ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับถ้าเกิดชอบหวานก็เติมขึ้นเข้าไปได้อีกประมาณ2ช้อนโต๊ะได้ครับ ถ้าเกิดไม่ชอบทานหวานก็ ใช้แค่1ช้อนโต๊ะนะครับชงกับน้ำเอสเปรสโซ่ ที่เราเตรียมไว้นะครับให้น้ำตาลทรายละลาย หลังจากนั้นก็เทลงบนแก้วน้ำแข็งที่เราเตรียมรอไว้นะครับ เสร็จแล้วครับเมนูอเมริกาโน่เย็นนะฮะเป็นเมนูง่ายๆนะครับ ซึ่ง ทำง่ายแล้วก็ ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ